ตั้งแล้วกันนะครับ แม่ นะครับสุดยอดจริงๆนะฮะ แตงบรรณวัฒน์นะครับโอ้โหเก่งมากแตงบรรณวัฒน์นะฮะสุดหล่อ สุดจริงๆนะฮะ นะครับเก่งมากลูกเก่งมาก โอ้โห โอ้ โอ้สุดยอดมากเลยนะฮะ ของกลางเบอร์สิบสี่เอาแล้วครับแม่ ไปไปหาน้องนาวสลับกันนะจะได้ทุกคนต้องได้ซีนนะฮะทุกคนต้องได้ซีนทุกคนต้องได้ซีนทุกคนนะฮะอ่า อ่า อ่า อ่านะครับทุกคนต้องได้ซีนนะ โอ้โหโอ้โห สุดหล่อนะฮะนาวเจษฎา นะครับ นาวเจษฎาหล่อมากครับแม่ มาไปหาทุกคนอีกสลับกันนะฮะ มานะครับโทษครับผมอ่า นะครับ ไป เราหาคนไม่เจอแล้วตอนนี้ ไปทางไหนอีกมากับฟี่หน่อย ไปให้ครบทุกคนนะฮะเราจะไม่แบบเอ่อกาฟี่กาฟี่ลูก ฟี่ฟี่ เดี๋ยว ฟี่ฟี่มาทักทายแฟนคลับในโลกหมื่นกว่าคนทักทายแฟนคลับสองหมื่นกว่าคนในโลกเล่นดีมากเร็ว นี่กาฟี่เล่นดีมากไปไปกันต่อนะฮะโอเคไป ป้อมมัคคณี นะครับ ไป โอ้โห ไป อ่ะ ไปเลยเตะไปไหนนะเตะไปไหนเนี่ย เตะไปไหนอ่ะ ป้อมนะฮะ อ่าอ่ะ นี่ อ่ะ โอเค นะฮะ สุดยอดฮะ รอฮะสุดยอดฮะ ไปไปหาใครอีก ไปต่อนะฮะกาแฟได้แล้ว ใครอีกนะครับ ใครอีกใครอีก มา มาให้ครบมาให้ครบ กล้องนพดลมา มา เจ้ายักษ์นะฮะ อ่า เจ้ายักษ์นะฮะโอเค นะฮะ นะครับเจ้ายักษ์เขินนะฮะกล้องนพดล นะครับมาสวัสดีครับสุดหล่อ นะฮะนี่ มา เอ่อนะฮะมาไปต่อนะฮะให้ได้ครบกันทุกคน พยายามให้ได้ครบฝากอล์ฟอ่ะฝากอล์ฟอยู่ตรงนี้ นะครับ บางนุชฝากอล์ฟโอเค บางนุชเดินเข้าห้องแล้วแน่ๆเลยครับทุกคน นะครับ อ่า อ่า นะฮะแตงไปแล้วนะหาหาเตให้ นะครับเดี๋ยวให้ดู อืมฝากก็บันทึกคลิปไว้นะบันทึกคลิปไว้ มาเตไปไหนเนี่ยสวัสดีครับ ได้ครับ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณค่ะไปไปหาซีสุปกรณ์เตเข้าไปข้างในแล้วแน่ๆเลยเดี๋ยวมาขึ้นรอรับถ้วย มา ซีสุปกรณ์นะฮะ เดี๋ยวต้อมพยายามหาให้นะทุกคน นะครับเดี๋ยวต้อมหาให้นะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ซีซี เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะครับซีซีสุปกรณ์สุดหล่อนะฮะซีสวัสดีทักทายแฟนคลับในโลกเล่นดีมากเลยซีนะฮะเด็กหนุ่มนครอาฝากแฟนคลับในโลกเร็ว นี่ขอบคุณครับซีโอเคไป ไปไปรับถ้วยไป ได้เลยครับมา มารับถ้วยแล้วไปเดี๋ยวไปหาเตก่อนเตวรากรเตวรากร เตวรากรเตวรากร เตวรากรของเรา อ่ะ เตเราอยู่ไหนนะ เตเราอยู่ไหนนะเตเราอยู่ไหน คบกันแล้วนะฮะบางนุชก็เดินเข้า บางนุชเดินไปแล้วอะนะฮะโอ้โห ไป นะครับ สุดยอดจริงๆบางนุชเดินเข้าห้องแต่งตัวไปแล้วครับผมเดี๋ยวน่าจะออกมาแหละน่าจะออกมารับถ้วยเดี๋ยวต้องถ่ายให้ดู เพราะน้องๆกระจายกันไปหมดเลยไง นะฮะน้องกระจายกันโอ้โห เจ้ายักษ์นะฮะก้องนพดล ไป โอเค ไปให้สุดนะฮะเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงก่อน นะครับเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไง ไป ไป ไปเราไปรับถ้วยหน้าเวที รับถ้วยตรงไหนอ่ะ อ่ะ อ่ะ ไป ผมก็ ไป ไปไปรับถ้วยไป ผมไปหาน้องเต้ก่อนฮะน้องเต้ อ่า ไปไปหาเต้ เต้กับบางนุชไม่รู้เดินไปไหนละ
ด้านหลังยังเป็นโต๊ะ
นั่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอะไปดูฟุตบอลที่ฉันนั่งอยู่กับโต๊ะและ
ไป โอ้โหสุดยอดมาก
โต๊ะคือ table table คือโต๊ะ
เอาซิ
chair คือเก้าอี้
พวกเราลุงลุงป้าป้าจะไปหยุดอยู่ที่ไหน พวกเราจะไปหยุดอยู่ตรงไหนกันเอาซิ
เอฟ ซีเขา
เอาซิ
แต่ขอที่ต่าง
โอ้โห
ต่างว่าเป็น เอฟ ซี เราสองคนนะคะ
ค่ะก็เชิญนะคะมาร่วมแสดงความยินดีกับนักฟุตบอลทุกๆทีมนะคะที่ร่วมแข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ
มา ผมยังไม่ได้อ่านข้อความนะผมยกสูงสูงให้
ใช่ค่ะเมื่อกี้ทุกคนหยุดนะคะหยุดเลยเพราะว่าทางฝ่ายเครื่องเสียงเนี่ยบอกให้เราทั้งคู่หยุดค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะไปดูไลฟ์สด
เขาจะไปดูบอลกันหมด
มา
ถูกต้องให้เรา
แล้วนะคะ
น้องเตวรากร
หยุดค่ะเพราะว่าไมโครโฟนของเขานะคะเสีย
ซุปตาตัวน้อยเราอยู่ตรงไหนนะบางนุชก็เข้าไปห้องแต่งตัว
ขาดไปทั้งหมดสามแท่งแล้ว เพราะว่าเราสองคนไม่ยอม
อ๋อมาอยู่บนเวทีตรงนี้เหรอ
จับไมค์ได้แล้วก็ต้องพูดค่ะ
โอเค
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
รุ่นยูสิบสี่ก็ได้แชมป์นะฮะ
เราจะปล่อยให้เงียบเหงาไม่ได้นะคะ
นี่ฮะใส่เสื้อสีเหลืองนี่แหละ
ก็ยินดีต้อนรับนะคะนักแข่งทุกท่านนะคะเข้ามาสู่บริเวณงานของเรานะคะ
อ่า สวัสดีครับ ไป
ใช่ค่ะจากหลายๆทีมด้วยกันนะคะตอนนี้ดิฉัน
ในช่วง ค่ะ
โอ้โห
เห็นเหลืองดำนี้ไม่รู้จักทีมไหนนะคะ
หมอนทองวิทยาค่ะ
นะครับ
รุ่นสิบสี่ปีนะคะ
อ๋อรุ่นสิบสี่ปีหมอนทองวิทยารุ่นสิบสี่ปีนะคะ
อ่า แล้วก็เขา
อ๋อ
อ่า
เขียวก็จะเป็นรุ่นรุ่นโตนะคะ
ใช่ค่ะโอ้โหตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ครับ
อ่าทรงผมเอาหอบกันมานะคะพยุงกันมาเลยทีเดียวนะคะไม่รู้ใครนะคะตอนนี้ท่านผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่สาพลกลับมาแล้วนะคะอ่ากลับมาแล้วไม่รู้ว่าเรา
มา ปวดเข่ามาก
ผู้ใหญ่ซ้อมมาแล้วนี่แข่งจบแน่นอน
จะได้แบงแดงหรือเปล่า แข่งจบแน่นอนนะคะ
นะคะ
มา
อืมกลับมา
เดี๋ยวเราไป
ทุกคนกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
นะคะยินดีต้อนรับกลับมา
พร้อมด้วยอ่า
ค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับมาสู่เวทีของเราแห่งนี้เ
ไป
ใช่ค่ะ
มื่อกี้เราเงียบมากนะเออดิฉันรู้สึกเหงา
เรายืนกันอยู่สองคนนะคะมี
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เด็กน้อยนะคะ
เด็กๆมาละ
เอฟ ซี เราอยู่หกคนนะคะค่ะก็ตอนนี้นะคะผลการแข่งขันนะคะ
อะไรนะฮะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะได้รับโพยมาแล้วลายมือสวยๆนะคะ
มาจากลาดพร้าวครับ <laughs> ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะทุกปีเขาเป็นคนเขียนดิฉันจำได้เลยว่าลายมือนี้
อ่าฮะ ล้าเหมือนกันละหมดแล้วหมด
อ่า
เป็นลายมือที่คลาสสิกมากๆนะคะ
เดี๋ยวจังหวะท้ายละ อ่าน้องๆดู
อ่ะ
ลายมืออยู่ไหนคะ
อยากรู้เหมือนกันค่ะอยากทราบเหมือนกันว่าเป็นเจ้าของลายมือคือใครนะคะ
อยากรู้อ่ะอยากรู้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเราจะมามอบเป็น
เห็นไหม อ่ะ
รางวัลเกี่ยวกับดาวซัลโว
เรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงก่อนเพื่อนๆนะมาดูก่อน
นะคะเรามอบไปแล้วหนึ่งรางวัลนะคะเป็นรุ่นอายุสิบสี่ปีนะคะจะเป็น
น้องๆเก่งมาก อ่ะ
รางวัลดาวซัลโวไปแล้วนะคะแล้วก็จะเป็น
อ่า
รางวัล รองชนะเลิศแล้วก็รางวัลชนะเลิศนะคะ ค่ะ
ครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะอมอบโดยคุณจารุณีบินซานะคะ
พอแล้วนะอยู่ตรงนี้ได้แล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> ปวดขาแล้ว
เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว
เจ็บ
ทีมงานบอกได้
เตรีย
<laughs>
เลยนะคะ
มเตรียม standby ไว้ด้านข้าง
เตรียม standby ไว้ด้าน
อ่าโอเค
เวทีนะคะ
ข้างได้นะคะทีมที่ได้รองชนะ
ค่ะ
อ่าต้อมตั้งไว้แล้วนะเสียงหมดแล้ว
เลิศอันดับหนึ่ง รุ่นอายุสิบสี่ปีได้แก่
ทีม บางไทรจูเนียร์ค่ะ
อ่า
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับบางไทรจูเนียร์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้บางไทรจูเนียร์ค่ะ
อายุไม่เกินสิบสี่ปียังเป็นเด็กชาย
ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ายังเป็นเด็กชายคนที่มอบในวันนี้นะคะก็คือคุณจารุณีบินซาค่ะเรียน
บางนุชอยู่เสาธงเหรอ
ค่ะ
ไหนอ่ะ
เชิญคุณจารุณีด้านบนกลางเวทีเลยนะคะ
ด้านตรงกลางเลยนะคะแล้วก็
นะครับเดี๋ยวเขาก็มานั่งที่เดียวกันครับทุกคนใจเย็น
น้องๆนะคะน้องๆจากทีมฟุตบอล
เดี๋ยวก็มานั่งที่เดียวกัน
บางไทรจูเนียร์นะคะ
เดี๋ยวก็มานั่งที่เดียวกันครับแป๊บแป๊บหนึ่งอ่า
ค่ะก็
รองชนะเลิศนะคะรุ่นสิบสี่ปี
ขอพนักงานสักคนหนึ่งได้ไหมคะคุณครูคุณครูเชิญถ้วยรางวัลคุณครูเชิญเอ่อ รองชนะเลิศนะจ๊ะอ่าบังดูให้ดีนะเดี๋ยวซองไม่ครบนะเดี๋ยวได้ผิดนะเออ จ้ะอันนี้คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
สวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่ง ค่ะทีมบางไทรจูเนียร์ค่ะ อ่าถ่ายภาพค่ะยิ้มได้นะจ๊ะดีใจได้ลูกดีใจได้นะยิ้มได้จ้ะเย้ได้จ้ะ
เย้
เสียงไม่เข้ากล้องลูก
ยิ้มหล่อๆเลยลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเขาก็มานั่งที่เดียวนะฮะทุกคน ใช่ครับเจ้าเตไปไหนไม่รู้ยังไม่มาไปห้องแต่งตัวฮะ
อ่ะ ได้ค่ะ ดีใจไหมลูกอ๋อหรือหน้าเดียวกันเออหน้าเดียวกันหน้า
นะคะ
นะครับ
นิ่งอ่ะเขาเป็นนักฟุตบอลหน้านิ่ง
อ่าแสดงความยินดีกับปางไซจูเนียร์ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ต่อมาแชมป์ค่ะแชมป์แชมป์หรือรางวัลชนะเลิศในวันนี
ค่ะ
อ่ะส่งมา
้อ่าจะเป็นใครไม่ได้
นะครับ
เราคิดว่าท่านผู้ชมอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
อ่าด้านล่าง เอฟ ซี ด้านล่างนะคะ
แต่ละคน
ค่ะเดี๋ยวมีการขยับรถนิดนึงนะคะ
ทุกคนรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเก่งจังเลย เก่งมากเลยว่ารู้ด้วยว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้
กมสี่สองห้าศูนย์นะคะ
ค่ะ
นะครับ
กมสี่สองห้าศูนย์นะคะ
นะ
อ่าปิด
ปิด
<laughs> มาละ
ปิดทางซอยบ้านบะคูออกไม่ได้นะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ นะคะ
ยังไงก็ขยับรถด้วยนะคะถ้าใครรู้ว่าตัวเองทะเบียนกม
ค่ะ
เตไม่รู้ไปไหนนี่บาง
สี่สองห้า
สี่
นุชมาแล้
ศูนย์ค่ะ
สองห้าศูนย์นะคะ
ว
นะคะ
อ่ะคนที่จะ
ขอความร่วมมือด้วย
มอบรางวัลชนะเลิศหรือว่าแชมป์สำหรับรุ่นอายุ
ค่ะ
สิบสี่ ปีในวันนี้คือคุณชลิตท่าไข่ค่ะ
อ่าคุณชลิตท่าไข่นะคะ
standby หรือยังเอ่ย คุณชลิตมาหรือยังคะ
ตายสาวๆเนาะ
อ่าคุณชลิตมาแล้วนะคะ
ดีใจแล้วได้เจอบางนุชแล้วใช่ไหม
อ่ะและทีมทีมที่ชนะเลิศทีมที่ทุกคนรอคอยทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะจ๊ะ
เดี๋ยวน้องก็เดินมาทุกคนใจเย็นเดี๋ยวก็มา
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมหมอนทองวิทยาค่ะในแชมป์ในรุ่นอายุ สิบสี่ ปีค่ะ เชิญคุณชวลิตได้เลยนะคะ ถูกต้องนะคะเชิญตรงกลางเลยจ้ะ อ่า ตรงกลางเวทีค่ะขยบมาอีกนิดนึงขยบให้ตรงกลางนิดนึงนะคะอ่า
<laughs>
อ่ะประกบด้านข้างได้เลย
อ่ะ
โอ้โห เอฟ ซี ค่อนข้างหนาแน่นมองลงไปเมื่อกี้ดิฉันคุยกับโต๊ะกับแชร์แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วสาวๆทั้งนั้นเลยวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ
เด็กๆลุมล้อมเด็กๆลุมล้อมอยู่ ทุกคนค่ะเวลาเขากระจายอ่ะต้อง ต้องไม่ไม่ไปได้ไม่หมดนะเขากระจายกันนั่งอะไรเงี้ยนะครับใจเย็นนะ
ความอบอุ่นกลับมาแล้ว
แต่ว่าต้องถ่ายหมดแล้วนะ
ถูกต้องค่ะเมื่อกี้เราอยู่กันสองคนเนาะเออแล้วคุยกับโต๊ะกับแชร์ไปเรื่อยๆนะคะต่อมาค่ะเป็นรุ่นวีไอพี
นะครับ แต่ตอนนี้ต้อง ปักหลักละ เวทีไม่มีอะไรฮะเวทีไม่มีอะไร
สี่สิบบวก สี่สิบบวกนะคะ
เวทีไม่มีอะไรฮะ
สี่สิบบวกนะคะ
อ่ารางวัลชนะเลิศหรือว่าแชมป์ของเรานะคะ
อ่ะ อ่ะเวทีก็เวทีจัดไป
ได้อ่าได้แก่ทีมหัวหมากใหญ่ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นะครับ อ่า นะครับมาดูเวทีใช่ไหม
อ่าขอแสดงความยินดีกับหัวหมากอันนี้ชนะเลิศ
อ่า
ชนะเลิศก่อนเลยใช่ไหมคะ
ชนะเลิศค่ะ ชนะเลิศ
จัดไป
อ่ามอบชนะเลิศก่อนเลยนะคะ
ค่ะชนะเลิศเลย ค่ะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะหัวหมากใหญ่ชนะเลิศนะคะ
อ่าก็จะ คนที่มอบนะคะคุณกิติสันเฮมค่ะ
มา
คุณกิติซันเฮมนะคะ รุ่น วี ไอ พี นี่มีหนึ่งรุ่นนะคะ
อยากดูเวทีใช่ไหม
ชนะเลิศเลยนะคะ
จัดไป
เรามีแค่ทีมเดียว
<laughs>
นะคะ คุณกิติซันเฮมนะคะจะเป็นผู้มอบ
ไม่มีอะไรเห็นไหม อ่า
รางวัลชนะเลิศหรือว่าแชมป์
นะครับ ทุกคน
สำหรับรุ่น วี ไอ พี สี่สิบบวก
เตบาดเจ็บครับเต
ค่ะ
นะคะ
น่าจะเข้าไปรักษาตัว
ทีมหัวหมากใหญ่นะคะ
อันนี้เป็นผู้มอบรางวัลหรือผู้รับรางวัลดีคะลูก
สรุปคือดูเวทีหรือดูน้อง ดูเวทีหรือดูน้องจ้ะ
เออ อันนี้เออสงสัยเนี่ย
อะ
ต้องสัมภาษณ์
อันนี้มา
ดูเวที
เขาก่อน
ว่าไงครับ
ให้ดูเวที
เป็นผู้มอบใช่ไหมคะ
อ่าจากจากทีมไหนลูก
ซูมให้ด้วย
แนะนำตัวได้เลยครับ
<laughs> ต้องมา
หัวหมากใหญ่
อ๋อ
ควรไหม
อ๋อ
ผู้รับ
ควรไหมฮะ
ตัวแทน
รางวัลนี่สี่สิบบวกจริงไหมเนี่ย
ดูเวทีอ่ะ อ่า
เธอ เธอสี่สิบบวกจริงหรือเปล่า
อ่ะดูเวทีไงดูเวทีแล้ว
ดูหน้าแล้วอายุไม่น่าถึงนะคะ
นะฮะ
ลูกอ่ะ คุณพ่อบอกว่าไม่กล้าขึ้น
อ๋อ
เอฟ ซีเยอะเออ
<laughs>
สาวๆ ด้านหน้าเยอะไม่กล้า
ค่ะให้
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะต้อง
ขึ้น
ให้ขึ้นมา
รู้ว่า
เอาแล้วคนมอบ
เป็นแรงบันดาลใจก่อนนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญผู้มอบนะคะเชิญด้านนี้ได้เลยนะ
จังหวะไหนควรถ่ายไม่ถ่ายทุกคนนะ ถ้าในห้องหน้าเวทีมันไม่มีอะไร
ค่ะคุณกิติซันเฮ
คะ
ต้อมก็จะไม่ถ่ายนะครับทุกคนไม่ได้อยู่หน้างานเหมือนต้อมนะ
มค่ะ อ่า ตัวแทนจากทีมหัวหมากใหญ่นะคะ
คือต้อม
ไม่อาจจะตรงกลางนิดนึงค่ะ
อยากจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นคนที่ตัวเองชอบเนี่ยอย่างเงี้ยให้ดูเวทีอย่างเงี้ย
อ่า ภาพจะได้สวยงามนะคะ
เนี่ย เนี่ย มีอะไรไหม อ่าไม่มีไง ไม่มีทำไงล่ะครับทีเนี้ย <laughs>
โอ้โหเงียบมาก
เป็นไง
เงียบมากเลย
เห็นว่า
อ่า
โอเคได้
ความขลังความขลัง เมื่อกี้เหมือนบรรยากาศเมื่อกี้เลยที่เราคุยกับโต๊ะกระแชร์
โอเค
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคทุกคน
ค่ะต่อมานะคะเป็นรุ่นประชาชนนะคะเป็นรางวัลดาวซันโวนะคะ
ทุกคนอยากดูตรงนี้อ่าอย่างดูเห็นไหม เพราะทุกคนอยากดูนักเตะมากกว่าดูเวทีครับ
รางวัลดาวซันโวสำหรับรุ่นประชาชนนะคะ
อ่าถูกไหม
คุณอัคนีภูสุดสุดสูงนะคะ เบอร์สิบจากทีมหมอนทองค่ะ
อ่ามาแล้ว
อ่า
แล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเดอ
มอบรางวัลโดยคุณสุนันท์เรียบร้อยค่ะ
รุ่นประชาชนนะคะ
ขอเชิญคุณสุนันท์เรียบร้อยนะคะ
นะฮะ
ขึ้นมอบรางวัล
ไปแล้ว
ดาว
ดาว
ครับป๊อป
ซันโวในครั้งนี้
ซันโวรุ่นประชาชนนะคะ
ใช่
<laughs> ใช่ โชว์คุณมาไม่ไม่ได้ไม่เห็นครับ
อ่าเป็นสตั๊ดเนาะอ่าเป็นสตั๊ดสีสันสดใสที่ฉันเห็น
ไม่เห็นรอสักครู่หนึ่งนะ
อ่าเรียนเชิญผู้มอบนะคะ
แล้ว คุณสุนันท์เรียบร้อยนะคะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เบอร์สิบของเราอ่า โอ้ยตอนนี้ เอฟ ซี เยอะแยะมากมายเลย
ไม่ต้องห่วงฮะอยู่หน้างานเนี่ย
ไม่ใช่เอฟซีฉัน
สุนันท์เดี๋ยวตรงกลาง
ต้องรู้ว่า
นะคะ
ขึ้นข้างหน้าอีกนิดนึงลูก
อะไรควรถ่ายไม่ควรถ่ายทุกคนจ๋า
อ่า เชิญคุณสุนันท์นะคะ
นะครับ ไม่ต้องห่วงฮะจังหวะไหนที่มันดีอย่างเงี้ย
เปิดเปิดฝาออกมาดีไหมคะ
นะครับต้องไม่
จะได้เห็นสินค้า
พยายามจะไม่ให้พลาด
อ่าจะได้เห็น
ด้านในจะได้เห็นโอ้ยข้างในมีอะไร
จะได้เห็นนะคะข้างในอ่าโอเค
สีม่วงสวยสวยงามนะคะ โอ้โห เห็นเด่นในสนามแน่นอนค่ะ
นี่มาแล้ว
นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะลูกศิษย์ดิฉันเองค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะ น้องอัคนีภูสุดสูงเบอร์สิบนะคะจากทีมหมอนทองวิทยาค่ะ
วันน่ารักอาคาเน โอ้โหสุดยอดครับผม
และต่อมานะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
โอ้ ดาวซันโวฮะดาวซันโว
ค่ะ
สาม
ดาวซันโวฮะดาวซันโว
อ่ารุ่นประชาชน
รุ่นประชาชน
รองชนะเลิศอันดับสามคุณสุนันท์อย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าเพิ่งไป เพราะว่าจะต้องมอบต่อ อย่าไปค่ะเพิ่งอย่าเพิ่งไป
สามรางวัลเลย
<laughs>
อ๋อคนละนามสกุลขออภัยค่ะ
อ๋อ
ขออภัยค่ะ สุนันท์และเล็กค่ะ
คุณสุนันท์และเล็กนะคะ
มายังคะ สุนันท์และเล็กนะคะ
สุด
มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ทีม
เฮ้ย และเล็กนี่คุ้นๆ
ซารินาสั่งลุยค่ะ ขอเสียงปรบมือได้เลยนะคะ
น้องป้อมอัคนีนะไปรับรางวัลดาวซันโวนะครับนัดที่แล้วแฮตทริกนะฮะสามประตู
คุณสุนันท์และเล็กจ้ะ
อ่าไป
ค่ะ
อ่า
รองชนะเลิศอันดับสามนะคะทีมสรินาสั่งลุยค่ะ
คุณคุณแนะนำสกุลเดียวกับบางนุชเลย
คุณสุนันท์และเล็ก
โอ้โหกองหน้า นามสกุลบังใช่ครับ
ต้องขออภัยเล็กน้อยนะคะถ้วยเราเยอะค่ะ
คุณสุนันท์นะคะและเล็ก
อาจจะละลานตานะคะ เอ
หรือแม่ของบังนูตนะคะแม่บังนูตนะคะ
อ ของคุณของบังนุชนะคะเจ้าของกะหรี่ปั๊บที่โด่งดังไปทั่วประเทศแล้วค่ะตอนนี้จะเกณฑ์คนทั้งคลองสิบแปดมาช่วยปั้นแล้วนะ
อ่ะลองดูแม่บัง
ปั้นกัน
คะ
ก็ทำให้ยอดร้านกะหรี่ปั๊บวันนี้หมดตั้งแต่ช่วงกลางวัน
ปั้นกันตั้งแต่เช้าเย็นๆถูก
นั่นแหละ
แล้วนะคะ
ต้องค่ะ
คนคนที่เชียร์ฮะใช่ครับแม่บัง
ค่ะลำดับถัดไปค่ะ
อ่าแม่บังตรงนี้
ค่ะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะคะอมอบโดยท่านผอ.
มองไม่เห็นละ ต้องแช่ไว้ตรงนี้ดีกว่านักเตะนะครับ
สุกัญญาทุวสินนะคะขอเรียนเชิญท่านผอ.สุ
ค่ะ
ได้
กัญญาทุวสินเมื่อกี้ก็ลุ้นอยู่นะคะลุ้นอยู่นะคะกับการยิงลูกโทษนะคะอันดับสามได้แก่ทีม บึงตะปอค่ะบึงตะปอเชิญนะคะ
ไม่ยากใช่ครับไม่ยาก <laughs> เหนื่อยละเด็กๆเหนื่อยฮะหน้าเลยนิ่ง เรา อ้วนเก่งที่สุดน้องนาวหนาวแล้ว
อ๋อถ่ายภาพได้นะคะ ยิ้มได้นะคะยิ้มได้อ๋อ กัปตันทีมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะพ่อค้าไก่ทอดค่ะ อ่า
เรียกว่ามีความสามารถหลายด้านนะคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ทอดไก่ได้อย่างเดียวนะคะเตะฟุตบอลก็ได้นะคะ
อ่า เข้าครัวก็ได้นะคะ
ค่ะ
เตน่าจะไม่ออกมาแล้ว
รางวัลต่อมาค่ะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
สลับกันนะครับเดี๋ยวต้อมให้ดู
รุ่นประชาชนนะคะได้แก่ทีม
เบอร์สิบป้อมอัคนีครับ
ทีมเมื่อสักครู่นี้เองนะคะทีมปากคลองสิบเจ็ดนะคะ
เตเจ็บครับ เดี๋ยวเราหาเตไม่เจอเลย
มอบโดยท่านผู้ใหญ่สาวพลลายสังค่ะ ขอเรียนเชิญปากคลองสิบเจ็ดด้วยนะคะ
อ่าเรียนเชิญนะคะ
นี่ฮะกล้องนพดลนะเจ้ายักษ์นะฮะเจ้า
ท่านผู้ใหญ่จะมาพร้อมติ๊บเราไหมคะ
นั่นน่ะสิเมื่อกี้เราติดกันไว้เนาะติปเราอาจจะเป็นแบงค์แดงแบงค์ม่วงหรือ
เจ้ายักษ์
อ่า
แบงค์อะไรได้หมดเลย
รอลุ้นนะคะ ท่านผู้ใหญ่บอกว่ารับข้าวฟรีคนละหนึ่งจานค่ะที่ร้าน
ลูกชิ้นฟรีค่ะสิบไม้
<laughs> นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ
อ่ะตรงกลางนิดนึงค่ะภาพจะได้สวยงามนะจ๊ะ
มา น้องเต้เจ็บครับน่าจะอยู่ในนั้น
ยิ้มได้ค่ะยิ้มได้
ในนี้มาดูน้องแตงบ้างแตงสุปกรณ์หลบอยู่ด้านหลัง สลับสับกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับทีมปากคลองสิบเจ็ดด้วยนะคะ
และรางวัลที่ทุกคนรอคอยอ่าลุ้นกัน
เตน่าจะ
ลุ้นกันกับ
ค่ะ
อยู่ด้านในครับ
การยิงลูกโทษ
ใช่ค่ะเมื่อ
ดิฉันนึก
น่าจะเจ็บ
กี้นะคะ
ว่าจะ
เจ็บอยู่ฮะ
ลุ้นไปถึงยี่สิบลูกเหมือนกันที่สร้างเอ่ออะไรนะ
อ๋อเตมีคนแบกไปแล้วเหรอเออ
ใช่ค่ะตอนจังหวะสิบลูกนี้
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจ
ค่ะ
รอ
ตุบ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 นะคะท่านผอณัฐพลบอกว่าใจจะหลุดนะคะ เชิญทั้งทีมเลยนะคะเดี๋ยวเชิญทั้งทีมเลยนะคะ
ค่ะ อ่าเชิญทั้งทีมเลยนะคะรางวัลชนะเลิศหรือว่าแชมป์ของเราสนามของเราในครั้งนี้ได้แก่
เชิญทั้งทีมเลยนะคะ ค่ะ
เตอยู่บนรถแล้วเหรอ
โรงเรียน หมอนทองวิทยาค่ะ
อ่าขอเสียงด้วยค่ะ ขอเชิญน้องๆทั้งทีมเลยนะคะ
จะให้ต้อมไปหาเตทันทีเลยเหรอ ตัวเอง
นะคะก็แสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
มันก็ต้องมองแบบ ความเหมาะสมก่อนเขารับรางวัลอยู่นะที่รักจ๋า
เด็กๆทุกคนนะคะ
จังหวะบางอย่างบางทีเรามันอยู่คนละฝั่งนะครับ
ค่ะแล้วก็ผู้ที่มอบรางวัลนะคะคือท่านอิหมัมอีซาหมัดหมุดค่ะขอ
<laughs> มันต้องมอง
เรียนเชิญท่านอิหม่ามอิ
เรียนเชิญท่านอิหมัมด้วยนะคะ
นะ
ซาหมัดหมุดนะคะ
อิหมัมบอกว่าไม่ได้แล้วพอเริ่มยิงลูกโทษอิหมัมรีบเดินเลยค่ะ
นี่เรามารับรางวัลนะ นะครับ
ต้องไปแล้วนะคะ
รีบเดินต้องไปแล้วต้องไปรอลุ้นติดขอบสนามนะคะ
<laughs> ต้องไปไม่ได้นะมันต้องต้องเอาคนส่วนมากนะครับทุกคน
มาเลยจากทั้งทีมเลยลูกมาค่ะ
น้องเต้ทุกคนเชื่อชอบนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอา คนส่วนมากก่อนนะครับเอาส่วนรวมก่อนนะครับทุกคนจ๋า
ขึ้นไปรอได้เลยค่ะ
ก็
นะครับ
เข้าแถว
โอ้ยนำทีมนุช
แต่มีจังหวะ
ได้เลยนะคะ
นำทีมโดยคุณบังนุชนะ
นะฮะ เราให้อยู่แล้วเพราะว่าต้อมก็ชอบ
บังนุชนะคะ
ศิษย์เก่าโรงเรียน
เต
บังนุช
สุเหร่าคลองสิบแปดด้วยนะคะ
นะครับสักครู่หนึ่งนะ นะครับ นะครับ อืม
โอ้โห
นะคะ
เต็ม
สู้
นี่
เลย
กันเต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะ
ใจใจของเด็กๆในทีมนี้เป็นใจสู้นะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวตรงกลางนะคะ
เดี๋ยวท่านอิหมัมอยู่ตรงขยบมาหน่อยลูกน้องๆจ๋าขยบมาหน่อยจ้ะ อุ้ยตายแล้วดิฉันดิฉันอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าด้านบนอากาศเป็นยังไง
<laughs> ชนะแชมป์ครับชนะจุดโทษครับผม
ค่ะ อ่า
นับลูกไม่ได้เยอะมาก
แชมป์ในปีนี้นะคะแชมป์ในปีเอ่อแชมป์ในปีนี้ปีพศสองพัน
เอาแนวนอนไหม เดี๋ยวทำให้
ห้าร้อยหก
ห้าร้อย
เผื่อทุกคนอยากบันทึก
หกสิบแปด
แปดค่ะ
อันนี้ก็ได้มั้ง
ได้แก่
หมอนทองเออยังยัง
sound effect อ่ะหมอนทองวิทยาค่ะ
วิทยา
นาวไม่ได้ไปนะฮะนาวไม่ขึ้น
โอ้โหเชียร์ลุ้นตามลุ้นทุกสนามนะคะขอขอบคุณ
นาวไม่ขึ้นนะฮะนาวไม่ขึ้น
เอฟ ซี ทุกท่าน
นาวไม่ขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
เลยนะคะ
สิบเอ็ดต่อสิบใช่ไหมโอเค
ก็ขอขอบคุณนะคะกำลังใจแรงเชียร์แรงสนับสนุนนะคะก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเด็กๆทุกคนมากๆนะคะในวันนี้แล้วก็ต่อต่อไปนะคะ
ช่วยก็อยากจะ เพื่อหลังมากใช่ครับนาวไม่ขึ้นนาวไม่ไหวครับอาการออก
อ่ะยืนได้ค้างอีกสักประมาณห้านาที
บอกหนาวอ๋อ
นะเออเพราะว่ากล้องเนี่ยรู้สึกว่าเยอะมากเออยืนค้างไว้ห้านาที
เตะขึ้นรถแล้วใช่ไหม โอเคก็รอเพื่อน เพื่อนสุดยอดมาก
เออสาวๆด้านหน้านี่กำลังโอ้โห
นาวป่วย นาวไม่สบายมาหลายวัน
กล้องนี่ขึ้นมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศนะ
นาวน่าจะเจ็บขานาวไม่สบาย
น้องๆบอกว่าเหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วอยากกลับไปพักผ่อนแล้วเอ
เพื่อนสีเหมือนกันเลยนาวไม่สบาย
อ ขอบคุณจริงๆนะคะเพราะว่าวันนี้
เตอยู่บนรถนะครับ
ทางโรงเรียนหมอนทองก็มาสร้างบรรยากาศดีๆให้กับทางโรงเรียนสุเหร่าคลองสิบ
เดี๋ยวค่อยไปหาเตนะทุกคนจ๋า เราก็ต้องมองภาพรวมก่อนนะต้องรู้
ใช่
แปดนะคะ
ว่าทุกคน
แล้วค่ะ
เราก็เหมือนการเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องนะคะ
รักเตเป็นห่วงเตนะครับแต่เราจะ
ใช่ค่ะ
อ๋อชูถ้วยหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องทอง
ทิ้งเพื่อนๆส่วนรวมตัวนี้ไปหาคนคนหนึ่งคนเดียวไม่ได้นะครับใจเย็นนะครับ
โอ้โห เยี่ยมมากๆนะคะวันนี้ถ้วยก็สวยงามมากๆเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
มีจังหวะเดี๋ยวต้องไปถ่ายให้เนาะ
อ่ะมีการประมูลเสื้อนะคะ
ค่ะ
อ่าจากคุณอภิสัญญากบนะคะหรือว่าคุณชริฟศิษย์เก่าโรงเรียนสุเหร่าคลองสิบแปดนะคะ
ค่ะ อัลฮัมดุลิลละค่ะ ก็ประมูลไป ในราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ และขอมอบเงินนี้นะคะให้กับโรงเรียนสุเหร่าคลอง สิบแปดค่ะ
ค่ะเป็นการประมูลเสื้อแข่งของ
ไปละ
นักเรียนหมอนทองวิทยาพร้อมลายเซ็นของน้องๆ
เนี่ยนาวไปละไป กลับละกลับ
ใช่ค่ะ
ทั้งทีมนะคะ
ละกลับละ ตาม
ทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์สกลด้วยนะคะแล้วก็ท่านดรสุเมธ
ตามไปเลยฮะตามไปเลยฮะ ไป เรามาอยู่จุดนี้ได้ยัง
ใช่
ด้วยนะ
ไงก่อน
แล้วค่ะ
คะที่ นำ
นำ
นะครับ
ทีมนำ
น้องๆนะคะ
ไปตามไป
น้องๆมาร่วมสร้างสีสันให้กับโรงเรียนของเราในครั้งนี้สนามเกือบแตกนะคะสนามเกือบแตก
ค่ะ
ไป
เลย
ใช่แล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืน
ไปหาเต้กัน
ค่ะ
แล้วนะคะ
ไปหาเต้กันตอนนี้
สองคืนติดเลยนะคะ
อ่าอย่างเงี้ย
โอ้โหมาเลย
งานจบแล้วเราไปหาได้
นี่นะคะ
มายังคะ ผอค่ะ
เสื้อตัวนี้
เรียนเชิญท่านผ
อ่ะ
นะคะ
อนะคะ
นี่คือ
เสื้อตัวนี้
อย่างเงี้ยเราไปหาน้องได้อย่างเงี้ยไป
มากๆเลย
เพราะว่างานส่วนรวมจบแล้วไป
มีกลิ่นด้วย
แฟนคลับเตรอแป๊บนึงนะคะ แฟนคลับเตรอแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องพาไปนะคะ อ่า มาแฟนคลับน้องๆแต่ละคนเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะ นะครับต้องอยู่หน้างานต้อง พยายามจัดสรรนะครับรู้ว่าอะไรควรถ่ายไม่ถ่ายนะครับ สบายใจได้เลย แต่หลายอย่างเราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะจ๊ะที่รัก อืมนะครับ อืม ให้รอนาวอีกเหรอจะไปหาเตให้รอนาว ก็เพื่อนๆเดินไปหมดแล้วฝั่งนู้น นะฮะนาวอยู่ตรงไหนแล้วอ่า อ่ะ นาวน้องรัก นาวทักทายเพื่อนหมื่นกว่าคนหน่อยลูก นาวเหนื่อยไหมลูกวันนี้ป่วยป่วยเหรอ
ป่วยครับ เป็นไข้
เป็นเป็นใครตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นไข้ สามวันที่แล้วครับ
สามวันที่แล้วโอ้โหมื้อนี้ยิงจุดโทษสุดยอดมากเลย
หวานเจี๊ยบ
เออ <laughs> เดี๋ยว ลูกแรกหรือเปล่า
ครับ
พี่ต้อมคิดว่าแบบ โอ้โหตายละกดดันมากๆเลย แล้วลูกที่สองที่สามเป็นไง
โอ้ไม่กดดันครับ
แล้วจังหวะเซฟล่ะ
จะมาเซฟ
ไม่บินอะไรเลยนะ
โอ้เขาตอนแรก
บ่บินเลย
อ่าเขา อ่า
จังไหน
ลูกแรกเขา
อ่าฮะ
เขายิงไปมุมนั้นไงผมก็เลย
บักหลาคือบ่บินบักหลาคือยืนซื่อๆเอา
โอ้ผมโบใช่ประตูดิ
<laughs> แล้วเป็นอย่างคือจะไปเซฟเอา
นึกนึกว่าจะเซฟได้ครับ
<laughs> เตะเจ็บไรปะ
อะไรนะ
เตะเจ็บเยอะไหม
ก็เจ็บอยู่ครับ
หรออ๋อ
เลยต้องฝืนเล่นนะ
หรอ
ใช่
โดนสกัดเยอะเนาะแต่ว่าเขาตัวใหญ่เนาะ
แม่นนะ แม่น
เขาก็ต้องใช้ความเร็วเนาะไม่งั้นเขาสู้เขาไปเราต้องใช้ความเร็วนะ
แม่นนะ
เฮ้ย basic football เนี่ยหนูฝึกมาตั้งแต่ตั้งแต่ที่ไหนวะ
โอ้อยู่ อยู่สุรินทร์ครับ
หรอแล้ว
เฮ้ยผมขอขึ้นรถก่อนนะครับ
ไปไปไป ไปแล้วครับ ไปแล้วอาจารย์สกลเรียกแล้ว เออ นะครับ สรุปคือนาวเป็นสุรินทร์หรือว่าชัยภูมิ ไปแล้วไปแล้วนะฮะ <laughs> วิ่งละ ไป ไปหาเตกันไป พวกเรานี่แบบสุดจริงๆนะ สุดพอๆกันเลย อ่ะ ไหนเต้อยู่ไหนเดี๋ยวหาเต้กันสิ อ่ะสาวๆอยากเจอเต้ กอล์ฟเต้อยู่ไหนลูก อ่านี่กอล์ฟกอล์ฟเก่งมาก เราไปหาสวัสดีลูกสวัสดีครับกาฟี่กาฟี่สวัสดีครับไป ใครอีกให้มันสุดไปเลย แม่ทุกคนแฟนคลับนาคงจะได้เห็นแล้วนะเต้อยู่ไหน เต้อยู่ไหนครับ เต้อยู่ไหนนะ เต้คนไหนเนี่ย อ๋อ ไม่เจอนะฮะ ไม่เห็นเลย
ตอนนี้น้องเตยังไม่ค่อยสบายด้วยนะ
อ๋ออยู่ข้างในใช่ไหมครับขึ้นรถหรือยังครับ ไม่ค่อยสบายใช่ไหม เจ็บ
ไปกับคุณพ่อแล้วหรือยัง
อ๋อไปกับพ่อแล้วเหรอ พ่อป้าป๊อกสวัสดีครับป้าป๊อกแม่สวัสดีครับแม่ป้าป๊อกโอ้โหสุดยอดมากปรมาจารย์ football เดินสายห้าคน
ครับ
นะครับ
ไม่รู้
อ๋อเตน่าไม่อยู่แล้วครับทุกคน
มันไม่สบายมันไม่ไหว
เตน่าจะไปกับป้าป๊าแล้วเนาะ
ใช่น่าจะไปกับพ่อแล้ว
อ๋อ
ไปกับพ่อแล้วมั้ง
ป๊าทำไมเลิกเลิกแบบบอลภาคบอลเดินสายเป็นประกาศอยู่ใน
มันไม่ได้เลิกหรอกครับผมไปติดภาครถรถแข่งมากกว่า
อ๋อ
ปกติผมก็จะภาคบอลนี่แหละครับแต่ว่าหยุดภาคไปเพราะว่าไปไปภาครถแข่งกับเรือเรือเครื่องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคครับพ่อ
ใช่ก็เลยไม่ค่อยได้ภาคบอลพี่ให้พี่ต้อมภาคแทนไง
<laughs> โอ้ไม่ไม่ผมมือสมัครเล่นเดี๋ยวผมพาหาน้องๆก่อนได้ครับพ่อ
<laughs>
แตงอยู่ไหนพ่อ ไม่มีนะฮะโอ้ส่องหายังกระบับนั่นเลยนะน้องๆไม่ได้โผล่หน้ามานี่สวัสดีครับจ้องหน้าไว้โอเค โอ้โห ดูแต่ละคนในไงจับมือกันด้วยนะฮะ ไม่เห็นหน้าใครเลยน่ารักได้ครับ เรามาอยู่จุดนี้แล้ว
ไม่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 มากันเด้อ
นะฮะสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหมสามคน
สามคนได้ไหมคะ
เออทำไมมืดจังเลย
มืดไหม
มืดค่ะหนึ่งสองสาม
ดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
น่ารักครับ สนุกมากสนุกมากแล้วก็น่ารักมากมากแล้วก็คนที่สุเหร่าน่ารักมากๆครับ
อันนี้คุณตานะคะสงขลา
นี่ใช่ <laughs> สุเหร่าน่ารักมากเตไม่อยู่นะฮะน่าจะ
นี่ไงน้องเตใส่เสื้อสีขาวนี่ค่ะ
คนไหนอ๋อนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เหรอ
ค่ะ
เตลูก โอ้เตจับมือมาแล้ว อ๋อ เตทักทายแบบแฟนคลับตัวนี้นะฮะเกือบแสนคนอยู่ตรงนี้ลูก
น้องเตเจ็บ
อ๋อเตเจ็บมากไหมลูก เจ็บมากไหม อ๋อสู้ๆนะเตนะ เล่นดีมากลูกเล่นดีมากอ๋อ ครับนะฮะน้องเตเจ็บนะครับน้องเตเจ็บ นะฮะ โอ้เตเจ็บนะครับทุกคน นะครับคุณป๋าครับ ป๋าเก่งมากป๋ายินดีด้วยนะครับป๋าสุดยอดมากอาจารย์สกลเก่งมาก นะครับ โอ้ยใครอีกเขาหลบไปด้านในแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องดูด้านนอกให้ นะครับน้องเตเมื่อกี้เจ็บนะครับเขาหันหน้าน่าจะพักน่าจะเหนื่อยครับทุกคน เข้าใจว่าทุกคนอยากเจอนะแต่ว่าถ้าเขาแบบ ถ้าเขานั่งเรียบร้อยแล้วเงี้ยเราก็ นะครับไม่ไม่ได้แบบ พยายาม อันนี้คุณแม่บางนุชปะครับ ไม่ใช่ <laughs> ใช่ไหมครับ
หน้าเหมือนเฉยๆ
อ๋อเหรอ นึกว่าคุณแม่บางนุช
ทักถูกด้วยนะคะเนี่ย
จริงเหรอฮะสวัสดีครับ
คนทักว่าหน้าเหมือนกันเฉยๆอะค่ะ
อ๋อสวัสดีครับแม่บางนุชสวัสดีครับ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 นะทุกคนเห็นแล้วนะ น่ารักสวยมากเลยแต่ลูกสาวสวยมากนะครับ
ค่ะ หน้าตาดีกันทุกบ้านเลยค่ะ
<laughs> บางนุชอยู่ไหนแม่แม่บางนุชตั้งอยู่ตรงไหนมา บางนุชนั่งอยู่ตรงไหนครับแม่ นะ แม่สะกิดบางนุชให้ต้อมได้ไหม
บางนุชมาเป็ด
บางนุชอยู่ไหนลูก
นี่ไง
นุชทักทาย เอฟ ซี เกือบสองหมื่นคนตรงนี้หน่อยลูก โอ้เก่งมากเลยบางนุชเก่งมากวันนี้เก่งมากครับสุดยอดนะฮะเหนื่อยน้องเหนื่อยครับเราไม่ควรน้องเขาดีกว่า นะครับน้องคงเหนื่อยแล้วล่ะวันนี้ทั้งวันเลย นะครับเดี๋ยวรอส่งน้อง พร้อมลืมรองเท้าเหรอเดี๋ยวก็มีคนเอาไปให้ไม่เป็นไรหรอกไป โอเค โอ้ถ้วยเริ่มเลยอ่ะ โอ้ นี่ถ้วยรางวัลหรือว่าศาลหลักเมืองเนี่ย โอ้โหใหญ่มากไป ยาวมาก พอละ ไปแล้วฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆ ไม่ไหวแล้วต้องก็ไม่ไหวแล้ว
พี่ต้อมกลับเลยไหมครับ
คิดว่า ใช่ ใช่ ล้ามากล้ามาก
อ่านี่
อ่า ไม่ไหวแล้ว อ่า ล้ามากล้ามากใช่ครับลองแดด บ๊ายบายขับรถดีนะ โอเคครับได้ครับ
น้องๆทีมหมอนทองนะคะ ก็ได้เป็นแชมป์นะ ขึ้นรับถ้วยรางวัลบนเวทีนะคะ แล้วก็เจ้าป้อมได้ดาวซันโวด้วยนะทุกคน